ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ก็มีตั้งค่าคนดังตามนักสตรีมเมอร์อีกแล้วนะครับเนาะเพราะว่าหลายคนขอมาเยอะแยะมากมายเฉลือเกินนะครับอดใจไม่ไหวนะครับก็เลยทำต่อเลยนะครับก็เลยแบบว่าพี่ไม่เคยทำแบบนี้เลยนะครับก็คือพี่แจกตั้งค่าของพี่ไปเมื่อวานและวันนี้จะมาแจกตั้งค่าคนดังนะครับก็ไม่เคยทำนะครับเนาะมันก็เป็นอันแปลกใหม่นะครับก็เลยแบบว่าอยากจะแจก2อัน2อันพร้อมกันนะครับเนาะมาดูแล้วกันนะครับว่าอันไหนนะครับเนาะก็คือคนจะดูเยอะกว่ากันนะครับเนาะก็อยากวัดกันไปเลยนะครับทุกคนก็อย่าลืมแล้วกันนะครับตั้งค่าวันนี้ก็เป็นตั้งค่าของคนดังนะครับและไม่ใช่ใครที่ไหนครับก็เป็นทางด้านของตั้งค่า RUOK นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าของ RUOK มานานนะครับคลิปนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามีคำตอบแน่นอนนะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าตัวนี้นะครับเป็น patch ใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับในส่วนของตั้งค่าของ RUOK นะครับทุกคนก็ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับและหลายคนขอมานะครับก็มาเอาจากคลิปนี้ได้นะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและคลิปนี้นะครับทุกคนก็คือ ตั้งค่าของ RUOK นะครับเรียกได้ว่าหลายๆคนขอมานะครับเนาะก็คือพี่ไม่อยากทำเลยนะครับเนาะก็เพราะว่าตั้งค่าของเขาดีเกินนะครับเนาะเพราะว่าพี่ไป test มานะครับก็เรียกได้ว่าดีจริงๆนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากตั้งค่าและดึงหัวได้แบบ RUOK นะครับก็ตั้งค่าตามคลิปนี้แล้วกันนะครับทุกคนเรามาเริ่มจากอันแรกกันเลยดีกว่านะครับเนาะสำหรับอันแรกนะครับทุกคนก็ตั้งไปได้เลยนะครับแบบ RUOK นะครับก็ตั้งอยู่ที่ 200 นะครับทุกคนก็ตั้งจำ max ไปเลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจำ max ไปเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะถ้าตั้งประมาณนี้นะครับเล่นได้หมดแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของในคอม iPad แล้วก็มือถือทั่วไปนะครับเนาะแล้วก็เล่นไหนๆก็ได้นะครับเนาะก็ได้หมดเลยนะครับทั้งระบบ iOS และระบบ Android นะครับทุกคนก็ได้หมดเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะจะเป็นทางด้านของกล้อง Red Dot นะครับทุกคนกล้อง Red Dot นะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่ 80 นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ 80 ได้เลยนะครับสำหรับกล้อง Red Dot นะครับเป็นกล้องที่ติดมากับปืนตอนแรกนะครับเนาะหรือเรียกว่ากล้อง One Shot นะครับที่ทุกคนดึงหัวกันนั่นแหละนะครับเนาะก็อยู่ที่ 2 อันนี้นะครับเนาะก็คือทั่วไปกับกล้อง Red Dot นะครับที่ทุกคนดึงหัวกันนะครับจะใช้ 2 อันนี้หลักๆเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะส่วน scope คูณ2นะครับสำหรับ scope คูณ2นะครับก็เมื่อหลุดจากกล้อง Red Dot ไปแล้วนะครับจะได้ใช้ scope คูณ2เข้ามาช่วยนะครับเนาะหรือว่าเกมนั้นนะครับเนาะมีแค่ scope คูณ2นะครับหรือว่าปืนนั้นใช้ได้แค่ scope คูณ2นะครับเนาะก็ตั้ง scope คูณ2ให้ดีนะครับทุกคนก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะสำหรับ scope คูณ2ตั้งอยู่ที่ 138 นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับ scope คูณ2นะครับทุกคนก็ตั้งไปได้เลยนะครับเนาะอยู่ที่ 138 นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งหรือว่ายังไม่เคยตั้งนะครับเนาะก็ลองตั้งดูได้นะครับทุกคนไม่เสียหายแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของ scope คูณ4นะครับตัวคนเท่ามดก็สามารถดึงหัวได้นะครับเนาะและ RUK นะครับเนาะเขาตั้งอยู่ที่ 159 หรือว่า 159 เท่านั้นนะครับทุกคนก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตาม RUK นะครับก็ตั้งตามนี้ได้เลยนะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าตั้งตามนี้ดึงหัวโคตรดีนะครับเพราะว่าพี่ไป test มาแล้วนะครับทุกตั้งค่าไม่ว่าจะเป็นตั้งค่าคนดังหรือว่าตั้งค่าของพี่เองนะครับเนาะก็ผ่านการ test แน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ ต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของลำกล้อง sniper นะครับ RUK ตั้งอยู่ที่ 50 เท่านั้นนะครับทุกคนแน่นอนอยู่แล้วนะครับเล่นในคอมแล้วมีแกนในแกงรายนะครับเนาะแต่ถ้าเล่นในมือถือนะครับปรับสัก 50 หรือว่า 100 นะครับก็น่าจะโอเคนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ปุ่มมุมมองอิสระนะครับหรือว่าสุดท้ายนะครับ RUK ตั้งอยู่ที่ 100 นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับตั้งค่าของ RUK นะครับก็เรียกได้ว่าหาข้อมูลมาได้ประมาณนี้จริงๆนะครับเนาะถ้าผิดถูกยังไงนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมาพี่แนะนำเพิ่มเติมแล้วกันนะครับเนาะก็คือสำหรับตัวควบคุมนะครับเนาะหรือว่าการควบคุมนะครับอันแรกให้ใส่ไปเริ่มต้นนะครับอันที่2ให้แสดงเมื่อ scope นะครับเนาะที่เหลือให้เปิดทั้งหมดเลยนะครับทุกคนก็เปิดได้เลยนะครับเนาะทั้งหมดไปเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับนอกเหนือจากที่พี่ไม่แนะนำนะครับเนาะก็ไม่ต้องเปิดแล้วกันนะครับทุกคนก็ถือว่าถ้าไหนพี่ไม่แนะนำนะครับเนาะก็สามารถตั้งได้ตามใจเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่า อยากตั้งนะครับเนาะก็คืออยากตั้งได้ตามใจนะครับเนาะอันไหนที่พี่ไม่แนะนำนะครับก็เรียกได้ว่าตั้งได้ตามใจนั่นแหละนะครับเนาะส่วนพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าถ้าอยากตั้งตาม RUK นะครับเนาะก็ตั้งตามที่พี่แนะนำนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะส่วนการควบคุมนะครับก็ตั้งตามนี้ได้นะครับไม่เสียหายนะครับเนาะแถมยัง smooth และก็สมดุลมากๆนะครับเนาะเพราะว่าพี่ไป test มาแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นขั้นตอนที่3นะครับสำหรับขั้นตอนที่3นะครับเนาะก็เป็นขนาดปุ่มยิงแทบจะไม่ปรับเปลี่ยนอะไรเลยนะครับเนาะก็คือสำหรับขนาดปุ่มยิงนะครับเนาะก็43 53 63นะครับเนาะสำหรับ43สำหรับคนที่แบบว่า มือถือหน้าจอเล็กหรือว่ารุ่นเก่าๆนะครับที่แบบว่ายังเล่นอยู่นะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ 13 นะครับเพราะว่ารุ่นเก่านะครับเนาะอาจจะหน้าจอน้อยนะครับเนาะหรือว่ารุ่นใหม่นะครับก็อาจจะหน้าจอน้อยนะครับก็ตั้งอยู่ที่ 43 ได้นะครับแล้วก็ต่อมา 53สำหรับรุ่นที่ผลิตมารุ่นปัจจุบันนะครับส่วนมากจะเป็นทางด้านของ Android นะครับเนาะที่แบบว่าผลิตมารุ่นหน้าจอจะใหญ่มากๆนะครับเนาะก็แนะนำแล้วกันนะครับตั้งอยู่ที่ 53 นะครับเนาะส่วน iPhone ก็เป็นทางด้านของ iPhone นะครับเนาะก็คือ XS ขึ้นไปนะครับเนาะก็สามารถตั้ง 53 ได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะส่วน 63 นะครับสามารถตั้งได้เฉพาะ iPad และในคอมเท่านั้นนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็ตั้งตามกันได้ไม่เสียหายนะครับทุกคนก็ลองดูได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตั้งค่าดีๆตั้งค่าของคนดังประมาณนี้นะครับเนาะเราสามารถตั้งตามกันได้อยู่แล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็คือกราฟิกกันบ้างนะครับสำหรับ กราฟิกพี่อยากแนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับมือถือคนไหนไม่แรงนะครับเนาะก็ตั้งเป็นราบลื่นไปก่อนเลยนะครับเนาะเพราะว่าเรารู้มือถือไม่แรงตั้งเป็นราบลื่นมือถือกลางตั้งเป็นราบลื่นหรือว่ามาตรฐานมือถือยังแรงตั้งเป็นระดับสูงหรือว่า ปิดแค่เงาพอนะครับเนาะตั้งเป็นระดับสูงได้เลยนะครับแล้วก็ปิดแค่เงาพอนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมา DPI นะครับเนาะก็คือพี่แถมให้แล้วกันนะครับสำหรับ DPI ก็คือ iOS ตั้งอยู่ที่ 120 DPI นะครับเนาะแล้วก็ Android ตั้งอยู่ที่ 400 หา 900 DPI นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับระดับ DPI นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะถ้าอยากตั้งนะครับก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับทุกคนก็ตั้งตามได้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าไม่ผิดหวังแน่นอน 100% นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตาม RUOK นะครับเนาะวันนี้ก็หามาให้แล้วนะครับทุกคนเรียกได้ว่า ถ้าผิดพลาดยังไงหรือครับเนาะหรือว่าหาข้อมูลตกบกพร่องยังไงนะครับก็เตือนกันได้นะครับหรือว่าคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเนาะและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็หามาได้ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับเนาะคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่เคยติดตามพี่นะครับลองติดตามเปิดใจดูได้นะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะถ้าติดตามแล้วนะครับเนาะก็อย่าลืมแล้วกันนะครับเนาะกดติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์นะครับทุกคนเพราะว่าคอมเมนต์นะครับเนาะจะมีสิทธิ์ต่อการรับเพชรนะครับเพราะว่าเวลาพี่แจกพี่จะแจกผ่านคอมเมนต์เท่านั้นนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรไงนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย